ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
From England ค่ะ
I can't see.
โอเค สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุผู้สุ คนค่ะ
She put her to Olivia.
อัน
Not now.
มีมีอันนั้นเนาะ จ้ะ
Love you.
มื้อนี้ใส่ไปช้อปปิ้งใส่ก็เลยเป็น
Them are our favourite.
เมลี่ฟังดีๆ เดี๋ยวแม่จะ
Maybe I don't like them ones. I like the biscuit ones.
ไอ มีคนถามนะว่าไอหยังก็เด็กน้อยกินอหยังแหน่ snack นะจ้ะช่วง ช่วงนี้เขาสิกินจังสี่นะจ้ะใส่ก็เลยสิเอามาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ snack ก็คืออาหารว่าง
It says dairy milk, dairy milk.
ก็จะมีโยเกิร์ตค่ะ
No!
เมลีนั่งดีๆโอลิเวียนั่ง
No!
ดีๆค่ะ
Found a plate.
เมลี่
Ooh, nice.
อันนี้อะไรคะ บอกบอก
Yogurt.
เอาเมลี่
Mummy, look.
โอเคเอาเมลี่รีวิวซิอะไรคะ
Found a plate.
Yogurt.
รสอะไรคะ โยเกิร์ตรสอะไรคะ
Uh, dairy milk.
Seventeen pounds.
No อันนี้รสสตรอเบอรี่แล้วก็แอปริคอต
I like strawberry.
แล้วก็ทีนี้เขาก็กินกิน milk slice นะจ๊ะ แต่ ว่าตัวนี้จะเป็นรสไอ้นั่น
I like these.
เป็นรส ช็อกโกแลตนะจ๊ะเนาะ
They're not milk slices.
milk slice ที่ เป็นเป็นนมแผ่นแต่ว่าเป็นรสช็อกโกแลตนะ
Can we open? I want you.
จ๊ะน้องเมลี่มากอันนี้
That's not starting. <laughs> We both have the
มานี่
<laughs>
same.
ตัวนี้เขาจะเป็นไอ
Let's open them now.
เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไอ
Let's match them together.
Uh,
bread stick ไหมคะ bread ก็คืออหย่างก็ฮะ
That goes there.
bread ก็คืออะไรเมลี่โอลิเวีย what they call this?
No.
dairy milk.
Done.
No, bread bread stick
Bread.
There's two.
bread stick เนาะจ๊ะเนาะ bread stick
Mm-hmm.
No,
ก็คือเป็นแบบว่าขนมปัง
I got
แล้วก็จิ้มกับอัน นั้น
Let's make a pile.
จิ้มกับไอชีสไหมจ๊ะจิ้มกับชีสเดี๋ยวจะให้เม
Let's make the castle! Oh yeah.
ลี่กินให้เบิ่ง
We're gonna make a really high castle.
Yeah, and next up we need
เขาเล่น กับสร้างเขาเด้อจ้ะ มานี่
them!
มานี่อันก็เป็น อัน
Yes, to chop it.
นี่น้องเมลี่มากิน
The kingdom.
ขนม ขนมก็สิเป็นอัน
Ah, that one over here.
And I'll do that one.
เป็น crisp เนาะค่ะเนาะขนมเหมือนกับว่าขนมเลนั่นแหละ
Whoa! That one's upside down.
เมลี่อย่า พูดอย่าพูดเสียงดังจ้ะพูดเบาๆพูดเบาๆนะ
That one's not the same.
be quiet อัน
That one's there.
เป็นเป็นอีหยังก็เขาเอิ้น ไอ้อีหยังก็คือจังขนมเล่บ้านเฮานะจ้ะแต่ว่าไส้จะบ่ให้กินดูนานๆจังกินเทื่อหนึ่งนะคะ
That one's Look. Blue. Here.
หรือบอกก็เอาไว้ห่อไปเวลาเราไปเดินเล่นแล้วก็ห่อไปกับน้ำ
This one's strawberry. No, I've done it.
นั่นสินะจ้ะ
We're gonna complete it.
Hey, be quietly please, quiet please. ไอ้เนี่ยแหละจ้ะเพราะว่า
We've made the castle.
โดนๆยังกินเทื่อนึงช่วงนี้จะบ่ซื้อมาหลาย
Look. Look.
Yeah, โอเค เพราะว่าพ่อไม้เขาลดไอ้น้ำหนักนะ
Hey.
เพราะว่าขนมนี่พ่อไม้ก็มากินนะ จ๊ะ
Let's put them somewhere.
นี่ละ ช่วงนี้ตัวตัวนี้ลดราคาเนาะจ้ะ
Yay! Now we need another one, don't we, of them, to go on the other side.
ก็ เลยอันก็เลยซื้อมา หลายเนี่ย มันมัน
Got it!
มันดนอยู่จังจังหมดอายุนะจ๊ะไม่ได้อย่าพูดเสียงดัง
Mummy, look!
มันจะ high แคลเซียมแบบนี้ค่ะ
Now we need one of these, don't we? Then you get the other.
Yeah.
ดีอยู่ มันจะแคลเซียมหลายเพราะมันเป็นไอ้อย่างก็จาก จิ้มกับอันนั้นนะคะ
Maybe on that one.
จิ้มกับ
Maybe on my side bit.
จิ้มกับชีสเนาะ
Mm-hmm. Go on that side.
โอเคพอแล้วค่ะ เอาเมลี่เก่งที่นี่
No,
No!
don't break it.
You've broken it!
บุ้ยพากันแกะเล่นหมดบานนี้พี่น้องเอ้ย
No!
น้องเมลีอ้าวทีนี้เนี่ย น้องเมลีกินนี่ดูสิ
I broke it.
เปิดเปิดดูสิอ้าว
No, no. Yeah!
อ้าวเปิดกินดูสิโอลิเวียเอาไหม you want do you want
These were my old favourite.
you need to eat okay if you want
I used to eat these.
okay eat all eat it all
I know why the finger.
บ่แม่นเปิดซื่อๆนะบอกน้องโอลิเวี ยเพิ่นมักแบบบิสกิตบิสกิตวันก็คืออันอันเป็น
There's no fingernail.
วงกลมมัน
I like putting hairstyles on them.
มันก็อันเดียวกันค่ะ แต่ว่าอันนี้ เป็นแบบ stick ก็คือเป็น
Look at my hairstyle.
เป็นเหมือน
<laughs>
กินกินมันก็เป็นเหมือนในอย่างก็แท่งแท่งแต่ว่าเพิ่น
It's baby Jesus.
ว่าเพิ่นมักแบบเป็นวงกลมที่เป็น
Look at mine.
I get baby Jesus.
บิสกิตนั่นมาเป็น นี่เขาก็จิ้มกิน
Mine's pretty good.
เขาจะมีชีสข้างๆนะคะแซ่บอยู่เด้ใส่เคยกินอยู่
Mm. Nice.
Do you want a yogurt? Say please.
Please.
Which uh, favorite you want?
Strawberry.
Strawberry. Okay. เมลี่เอาอะไรคะรสอะไร
Mm.
Strawberry or raspberry or apricot?
Yeah.
โอ้เมลี่ชอบ apricot ลูกอันนี้ apricot โอเค
Mm.
ไป
The winner
ไปเอาช้อนมา
is
ไป go get spoon
Strawberry and
Bye.
ไป
Apricot is the winner.
ไป go get spoon เด้อเอามาให้เมลีด้วยเด้อโอลิเวีย เมลีขากินดีๆจ้านั่นละ
Mmm. Mmm.
เนื่องจากมันมีเด็กหน่อยก็วุ่นวายสิแหละแต่ว่าถ้าจะเฮาสิเฮ็ดตอนกลางคืนก็มืดจังซี่นะนี่ก็ยังมืดได้เปิดไฟเด้อค่ะ นี่เด็กน้อยมาโรงเรียนคราวหนึ่งปล่อยเขาเล่น thank you
That's babies.
ปล่อยเขาเล่นคราวหนึ่ง แล้วก็เลยเอาอัน
I've got a metal one.
อาหารมาให้เขากินนะคะอาหารว่างนี่แหละ
This is Daddy's special spoon.
อาหารว่างที่อัน
No, Dad.
ที่เพิ่นว่าเด็กน้อยกินหยังแหน่ช่วงนี้จะกินแบบนี้
Yeah.
I'm gonna do this.
แต่บาง บางช่วงก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นจังซี่นะจ๊ะเนาะ
Yum.
<laughs> No, silly, it's for your yogurt.
แต่ มามาเร็วๆนั่งกินดีๆแต่แต่ส่วนใหญ่ก็คือน้องเมลีจะจะ
Hello.
Look.
กินอันโยเกิร์ตเป็นหลักเลยค่ะโย เกิร์ตนี่น้อง
Thank you.
แล้วก็มิวสไลด์ผู้ใดเพิ่นเบิ่งดีๆเพิ่นก็สิฮู้จักเมลีกินตลอดมิว สไลด์นี่
This is yogurt.
เอา good okay you review เมลีอ่ะพูดดูสิพูดดูสิ I talk what you want to talk what you want to tell how about taste how about
Mm.
That's the eating winner.
So, um, there, mine's pink and Maylee's is orange, and who and this is a race, and whoever eats all the yogurt first gets to win the milkshake bar. Then on to the crisp.
All right <laughs> okay
Yeah. First we need protein, don't we?
ละเซกินอย่างนั้นเนาะโอลิเวียแซ่บอร่อยค่ะ Can you say
I like cat.
อร่อยค่ะ
I like cat.
Good I mean very nice okay เดี๋ยวใส่นี่ไปไว้ก่อน
<laughs>
Oh.
I'm the winner.
ก็ของเด็กน้อยเนาะค่ะส่วนใหญ่ ก็
I want to eat that.
ก็จะเน้นเรื่องแคลเซียมเนาะจ้ะเนาะก็ก็เหมือนนมถ้าดื่มนมได้ก็คือแคลเซียมอันนี้ก็ทำจาก
Yeah, this. Yeah.
Shall I open it for you?
ทำจากนมเนาะจ้ะเนาะเป็นนมอัดอันนี้ ก็โยเกิร์ตก็ทำจากนม
Am I gonna?
Fifty-three, fifty-four, fifty-five hundred.
เมลี่คะเมลี่คะ เมลี่คะ พูดเบาๆพูดเบาๆ
It's hard when you got wet fingers like us.
ค่ะโอเค พูดเบาๆอันนี้ก็ทำจาก นมนะคะ
Num num num.
เป็นนมอัด
Num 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 num.
น้องเม ลี่
Maybe on to quiz now.
น้องเมลี่มาค่ะ
They're not protein.
เดี๋ยวกินแล้วจะให้เพิ่นเก็บเนาะจ้ะ
I just beat the dog.
มีแต่นี่แหละ
Did you see me like
มันฝรั่งนี่แหละจังจังบ่ได้กินดูแต่ว่าก็ก็ กินเป็น snack อยู่บางเทื่อนะคะ
yum yum?
Maylee? Whee! Ba, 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 ba. No, I'm on here still. Ooh. What? What? So, look, I'm Mary. Wait, I'm Maylee. I'm Olivia, and we're both twinsies.
Come on
<laughs>
น้องเมลีต้องกินอันนี้ของตัวเองให้หมดด้วยนะคะนี่
Maylee. <laughs> What?
You've got folders.
Maylee, so you do this, okay?
นี่แหละ ผู้ใดเพิ่นว่า
And then what?
milk slice เป็นแนวใดคือ milk อัดนั่นแหละค่ะเออนมอัดแผ่นนั่นแหละจ้ะได้นั่นเหมือนเมลีกินอยู่น่ะแต่ว่าเป็นรสช็อกโกแลตรสนมก็มีจ้ะ
Oh. Mm.
เมลีมากินรสช็อกโกแลต
Mine's got my ear.
Look at me.
เบิ่งมาแกะอันแกะของไส้ออกปกติมันเป็นแพ็คซีเนาะ
Mm.
Maylee, what?
แกะออกเมิดละบาดนี้ <laughs>
Hello.
อ่ะกินดีๆจ้ะกินดีๆโอลิเวีย eat properly เมลี่
<laughs>
Mm.
Maylee. Hi. It's your second and first, it means
Brain babe.
win.
Said brain game.
Maylee, listen. Maylee, listen. Maylee, listen to this one. So, if you eat all, all of your own crisps before, okay, you get a, and if you come first and second, it means you win.
กินเสร็จค่อยเอาไปทิ้งนะลูกนะกินเสร็จแล้วค่อยเอาขยะไปทิ้ง
I'm not playing that now.
อืมกินให้มันหมด น้องโอลิเวียนี่คืออันอาหารเพิ่นกะแล้วแต่แม่เพิ่นสิซื้อมาเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอันนี้คือของทรายที่เอามารีวิวแม่โอลิเวียก็ซื้อคล้ายๆกันนี่แหละบางครั้งก็แบบนี้แต่ว่าเป็นแบบกลมที่ทรายว่านี่แหละที่เพิ่นชอบเป็นบิสกิตไหมคะที่เพิ่นใช่แบบแท่งแล้วก็โยเกิร์ตบางอันเพิ่นก็บางครั้งเพิ่นก็ซื้อแบบใหญ่กว่านี้ที่มันเป็นสองรสในในอันเดียวกันอย่างสินะจ้ะเนาะแต่ว่านี่ของของทรายนะจ๊ะก็เลยเอามาอันให้ให้เบิ่งรีวิวให้เบิ่งว่าเด็กน้อยกินหยังนะคะแต่ว่ากินคล้ายๆกันล่ะแม่โอลิเวียก็จะซื้อมาให้ของโอลิเวียซื้อมาไว้นี่นะจ๊ะให้เขากินเนาะจ้ะเนาะแต่นี่เป็นของของทรายเนาะของโอลิเวียแม่เพิ่นยังบ่ทันได้ซื้อมานะจ๊ะอาทิตย์นี้
Look. Maybe. Do you like it?
อืมนั่นล่ะเอากินเร็วๆลูก
We need to build it in fours.
เร็ว
Mm-hmm. But look, it's a castle.
น้องเมลี่คะกินของหนูเร็วๆลูกเร็ว
It's a real formed castle.
เมลี่กินกินให้มันหมดลูก
I'm gonna make something with them. Yeah. Can't reach. I can.
Maylee.
<laughs> Look at one.
Look. Maylee, look.
I see the hair.
<laughs> Look. She's just too silly and she spilt some of the yogurt on her chair.
Look at this hair. It looks like my mummy.
เอ้ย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 โอลิเวีย not do that ละ
Olivia kicked my arm.
Sorry.
Okay, I'll eat eat your Are you finished? That's good. And can you uh, eat cheese นี่ลูก
I know how to do it.
Yeah.
Let.
Oh, lick it. Oh, yeah, good girl. เอาให้มันหมดเลยนะลูกนะ
You do it.
โอ้ย เดี๋ยวเก็บไปทีละอันแบบนี้
She took half of my castle away. Maylee, hide these. I know. Come here. Give me them. She can take one.
เมลี่เอาซ่อนไว้ เอามาให้แม่ลูกมาให้แม่เอาไปเก็บ
Wow.
เอากินให้หมดโอลิเวีย finish
<laughs>
น้องเมลี่เอามาให้แม่เร็วๆแม่จะเอาไปเก็บเร็วๆ
Ah.
โอเค thank you.
I like to watch the big hairy cat. Hansel is and Gretel is really scary. Me and you watch it with my daddy, and it was really scary. Want it? <laughs> That is funny. I want to watch Numberjacks after we tidy up.
Mm.
I know.
Mm.
We could put my tent round there, okay? My tent round there, okay?
Mm.
Get everything out it, okay? Shove everything out,
Yeah.
and then we can put it down on the ground, okay?
Mm.
And then we can watch, and if when it comes on, okay, we can come out and watch a movie or whatever you want to watch, or listen to music and or dance.
Yeah. I like Numberjacks to watch.
Okay.
<laughs>
Me and Maylee decided to watch telly, haven't we?
Yeah. And we're gonna tidy all our things.
แม่โอลิเวียจะมาแล้วลูกสักหน่อย
Aww.
หนูต้องหนูก็ต้องไอ้นั่นนี่เห็นบ่ค่ะชีส
Mm.
อืม
Mm. Mm.
เสียดายมันต้องกินให้หมดค่ะชีสอืม
This, Maylee, watch this.
He will not come to my house tomorrow.
อืมใช่ เสียดายมันก็เลยปล่อยให้มันให้หมด
I'll play with you, haven't you?
Why? Why?
เกลี้ยงแล้วทิ้งขยะตัวนี้
I haven't.
I'll show you number block nine, okay?
ไปเร็วทิ้งขยะให้แม่ก่อน
Show you.
Bye bye.
Bye!
เออ
Sawadee bye.
Somebody come bye.
Oh.
โอ้ยบาย
<laughs> Maylee, I got both.
Bye.